ไม้พะยูงแปลงใหญ่นะครับ ปลูกลักษณะปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ นับจากต้นนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวละประมาณ10ต้นนะครับ อย่างต่ำนะครับ แถวที่สอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10กว่าต้นนั่นแหละ อันนี้แถวที่สาม แถวที่สามก็ปลูก ยาวเข้าไป มัน10กว่าต้นนะครับแถวที่สี่ แถวที่ห้า อันนี้ก็แถวที่หกแถวที่หกนะครับ แถวที่เจ็ด แถวที่แปดแถวที่แปดก็ยาวไปตรงนู้น ฝนตก แถวที่เก้านะครับนี่แถวที่เก้ายาวไปตรงนู้น แถวที่10แถวที่10ยาวไป แถวที่11แถวที่11นะครับ ที่12ฝนตก ฝนตกครับอันนี้ก็แถวที่12สวนพะยูงนะครับฝนตก ตกฝนเลย สวนพะยูง200กว่าต้นครับ
ที่จริง
90 2เส้น
บ่